สวัสดีครับ ผมร้านเอกลักษณ์ ซาวด์ครับ วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ ตลาดคลองถมนะครับ เขาไร่ยา ตัวเมืองจันทบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสแวะมา หาดูนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ ที่เป็นสินค้าที่เป็นมือสอง เดี๋ยวลองไปดูว่า มีสินค้า อะไรกันบ้างนะครับ ว่าจะเราจะต่อรองกันได้ราคาที่เท่าไหร่ ถ้างั้นแล้วว่าไปกันเลยครับ เดี๋ยวเตรียมแมสก่อนนะครับ แมสด้วย ร้านแรกนะร้อยหนึ่ง ร้านที่สอง ตัวละ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ลดได้ไหม เอาหมดเลยดิ อ่ะเอาถุงใส่ให้ผมด้วย ร้อยห้าสิบมาสี่ตัว เอาละฮะได้เวลากลับบ้านแล้วเดินเมื่อยมาก ตลาดก็ของค่อนข้างก็เยอะพอสมควรครับหลากหลายดีครับ ก็ได้มาหลายชิ้นเลย เดี๋ยวเดินกลับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่รถแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้าง ร้านแรกเลยที่ผมซื้อเลยร้านแรกก็คือเป็นปีนะครับตอนนี้ ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ร้านที่สองที่ผมไปเดินเจอมาก็คือยกกองมาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ร้านที่สองซื้อมาสี่ตัวพ่อค้าขายสองร้อยผมต่อเลยร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ อันนี้ครับพัดลม พัดลมได้มาหกตัว หกตัวหนึ่งร้อย พัดลม ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวตลาดที่ไหนกัน คอยติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ